بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما آمين يا رب العالمين أحييكم بتحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ มาพบกันในช่วง ของการ เรียนตัจวีดนะครับนะ หลังจากมายัง อิชาเสร็จนะครับเราก็ใช้เวลาตรงนี้ประมาณสัก 10-15 นาที นะครับ ก็เรื่องของอัลกุรอานถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ มากๆนะครับสำหรับเราที่เป็นมุสลิม แล้วก็โดยเฉพาะคืนนี้นะในเวลาสั้นๆตรงนี้อินชาอัลลอฮ์เราจะ มา ใช้เวลาในการอ่านซูเราะห์ อัล-ฟาตีหะฮฺซึ่งถือว่าเป็น อุมมุลกุรอานเนาะเป็นแม่ของอัลกุรอานแต่ว่าเป็นซูเราะห์ที่มีความสำคัญ นะครับถึงขั้นว่าทุกคนที่เป็นมุสลิมนะวาญิบจะต้องอ่าน ฟาติฮะห์ให้ได้เพราะว่าฟาติฮะห์เป็น ซูเราะห์หนึ่งหรือว่าเป็นรุกลหนึ่งของการ ละหมาดนะครับ ทีนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะเริ่มด้วยกับการ อ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์นะครับ เพราะซูเราะห์ฟาติฮะห์นี่ นะมันมีปัญหาอยู่มาก เวลาเราไปเรียนกับคนนั้นคนนั้นเขาบอกว่าถูกนะพอไปเรียนกับคนนี้คนนี้บอกว่าเตือนอ่านผิดนะนี่แหละคือ ปัญหาที่เกิดขึ้น ถึงถ้าเกิดว่าเราไม่มีหลักสูตรที่ตายตัวจริงๆแล้วการอ่านกุรอานมันมีหลักสูตรตายตัวเนาะจากการ เขาเรียกว่าการ ศึกษา ให้เข้าใจ นะครับถึง หลักการอ่านกุรอานเนี่ย นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ท่านอิบนุลญะซีรีกล่าวว่าก่อนที่เราจะเรียนอัลกุรอานนั้นเราจะต้อง รู้จักจะต้องทำความเข้าใจและก็รู้ถึง มัครอจและก็ซิฟาตอันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญเนาะฉะนั้นคืนนี้อ่านฟาติฮะห์นะ เราจะ ใช้หลักการเนาะอ่านโดยหลักการเลยถ้าเกิดว่าไม่ตรงตามหลักการนี้ นะก็เรา กล้าที่จะตัดสินได้ว่าไม่ถูกนะคือไม่ถูกตามหลักการที่เขาตั้งไว้เลยเนาะนักวิชาการได้ตั้งเอาไว้ก็คือนักวิชาการเขาบอกว่าถ้าว่าเราอ่านตามนี้การนี้และ สิ่งที่นบีเคยอ่าน นะต้องออกตัวให้ชัด นะตามที่นบีเคยอ่านทีนี้นักวิชาการ เช่นว่าท่านอิหมัมซิบาวัยท่านซิบาวัยซึ่งเป็นถือว่าเป็นปราชญ์ทางด้านของวิชานะฮู ท่าน อัลมัดคอลีนอันฟารอฮิดีนะซึ่งเป็นนักวิชาการทางด้านภาษาเหมือนกันซึ่งเป็นอาจารย์ของอิหมัมซิบาวัยคือสองคนนี้เนี่ย ได้มีการการันตีว่า อักษรแต่ละอักษรนั้น นะมันจะมีเถของมันนะอักษรแต่ละอักษรจะมีเถของมันออกมาจาก ส่วนลึกสุดของลำคอ ส่วนกลางลำคอนะส่วนเตินสุดของลำคอ นะฉะนั้นเราอ่านฟาติฮะห์คืนนี้ นะอินชาอัลลอฮ์เราพยายามจะใช้ตามสูตรนี้เลยนะตามสูตรนี้เพราะถ้าเกิดเราไม่ตรงตามสูตรนี้ก็แสดงว่าการออกตัวของเรานั้นคลาดเคลื่อนนะครับ อายาตแรกของฟาติฮะห์ก็คือบิสมิลลาห์นะแต่ว่าก่อนที่จะอ่านอัลกุรอานเราจะต้องอ่านอะอูซุบิลลาห์ก่อน นะเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะอิซากะเราะตันกุรอานฟัสตะอิซบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อิซากะเราะตันกุรอานฟัสตะอิซบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมเมื่อท่านต้องการจะอ่านอัลกุรอานท่านจะต้องขอความ คุ้มครองด้วยอัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนแสดงว่าสำนวนที่ใช้ในการขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนนั้น มันมีอยู่หลายสำนวนแต่นักวิชาการบอกว่าสำนวนที่นักวิชาการ ได้ ลงมติกันก็คืออะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมนะเราเริ่มจากตรงนี้นะครับ หลักการอ่านอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมเราสังเกตนะ ตัวแรกคือฮัมซะห์ อาเอาเป็นอา อาอูซุบิลลาฮิมินัช อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อันนี้ผมอ่านแบบไม่ใช่ทำนองนะ พอแต่เดี๋ยวทำนองคอยว่ากัน นะทำนองนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่อันนี้เราอ่านเอาก็เรียกว่าเอามัครอดก่อนนะเอามัครอดแล้วเอาซิฟาต นะเราจะต้องอ่านว่าอาซึ่งอานี่ออกมาจากส่วนลึกสุดของลำคอ ในลำคอเราเนี่ยมันมีอยู่สามมัครอด นะอักศอลฮัลกี วัสตุลฮัลกีอัดนัลฮัลกี นะครับ ลึกสุดของลำคอมีอยู่สองตัวก็คือฮัมซะกับตัว ฮา อยู่กลางลำคอวัสตุลฮัลกีมีอยู่สองตัวคือตัวอีนกับตัวฮา และก็อัดนัลฮัลกีมีตัวฆีนกับตัวคอนะ ซึ่งเราคอยไปเลยลักษณะของมันนะครับ อาอูอาให้เอาเป็นอานะอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ชัยตัวเช่นนะอีกตัวหนึ่งนะตรงนี้เขาบอกไม่ต้องทำปากนะไม่ต้องทำปาก เราไม่ต้องทำปากแต่ว่าด้วยมากบ้านเราเวลาอ่านเราจะทำปากเหลี่ยมจริงๆแล้วไม่ต้องทำปากเพราะมันไม่ใช่เป็นอักษรที่ออกมาจากริมฝีปากนะอักษรที่ออกมาจากริมฝีปากมีอยู่ วาวบามีมลิชฟะตัยนิวาวุนบาบุนมีมูมีตัวบาตัววาวมีตัววาวตัวบาแล้วก็ตัวมีมเท่านั้นฉะนั้นตัวเช่นไม่เกี่ยว เวลาเราออกกันนะ ฉะนั้นถ้าเราไปอ่านกับคนอาหรับเขาบอกว่าไม่ต้องทำปากนะ แต่ว่า อูเนี่ยต้องทำปากเพราะเป็นดอมมอดอมมอนี่คือต้องให้ปากเหลี่ยมไปเลย อาเนี่ย ฮัมซะ มัครอดออกมาจากส่วนลึกสุดของลำคอ นะมีอยู่ หนึ่งญะฮรุน ไม่ต้องผ่อนลมแน่นอนไม่ต้องผ่อนลมตัวฮัมซะนะอาเนี่ย แล้วก็สอง ชะดีดุนชะดีดคือให้เสียงอัดสมมติเราออกตัวฮัมซะเป็นมะวาอย่าออกว่ามะวามะเสียงอัดเขาบอกชะดีดุน นะชะดีดเนี่ยมันมีอยู่กี่ตัวละลัฟซุนอาจิดกอตินบากัตมันมีอยู่8ตัวในเราต้องจำให้ดีเนาะ ถึง ลักษณะที่3ของมันคืออิสติฟานอิสติฟานคือไม่ต้องยกโคนลิ้นออกเป็นอา อาและเป็นสระอาถึงอิงฟิตาอิงฟิตานี่คือให้ออกเสียงโดยไม่ต้องยกข้างลิ้นแสดงว่าฮัมซะห์เวลาเราออกกันไม่ต้องยกข้างลิ้นไม่ต้องยกโคนลิ้น นะและก็ อิสมาด อิสมาดนี่บางคนบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องของมัครอดหรือว่าซิฟาตแต่ว่าท่านอิหมัมญะซารีใส่เข้ามา ซึ่งบางคนก็บอกว่าเป็นให้เสียงมันอืดนะ ให้เสียงมันมีเยื่อใย นะครับ ให้เราออกว่า เนาะ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ชัยคำว่าชัยฏอชัยตรงนี้ ตัวเชนเนี่ยออกมาจากกลางลิ้น นะเชนนี่ออกมาจากกลางลิ้นรูปที่ออกมาจากกลางลิ้นมีอยู่3ตัวจีมเชนยา นะตัวจีมตัวเชนตัวยาแต่ลักษณะของตัวเชนนี้ มันจะมีลักษณะหนึ่งที่ไม่มีในตัวอื่นคือตะฟัชชี ตะฟัชชีหมายถึง ให้ลมกระจายในปาก นะลมกระจายในปากซึ่ง ลมที่กระจายในปากเนี่ยมันมี ระดับที่ไม่เท่ากัน นะระดับไม่เท่ากัน ถ้าว่าใช้เนี่ยไอ้นี่ระดับสูงกว่าเพื่อนนะให้ออกให้นักเลย มีสามระดับหนึ่ง เป็นชัดดาสองเป็นสุกูลสามเช่นเท มีสระนะชัดดาออกเสียงนักกว่าเพื่อน เช่นที่มีสระเบาลงมาเช่นที่ เช่นที่มีสุกูลเบาลงมาเช่นที่มีสระอันนั้นเบากว่าเพื่อนสามระดับนะฉะนั้นเราออกเพื่อนตัวเช่นเอาให้นักตรงนี้อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ถึง มีอีกอย่างหนึ่งเลยแหละในตัวเช่นนั้น หนึ่งผ่อนลม สองเรียกว่าเสียงไหลแสดงต้องให้มีเวลา ใช่ ต้องให้มีเวลานะว่าผ่านเนาะเอานี่ผ่านก่อน <laughs> มันแต่เราจะเอาละเอียดนะเวลาไม่พอโดยประมาณนั้นเช้าเราค่อยมาว่ากันในตอนต่อไป บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบิสมิลลาฮิบิสตัวนี้ นะตัวบาออกมาจากริมฝีปากอันนี้ไม่มีปัญหาใครก็ออกได้แต่ตัวซีน นะตัวซีนเนี่ย เราอย่าลืมว่าซีนออกมาจากไหนซีนนี่ออกมาจากการที่เอา ลิ้น นะปลายลิ้นเนี่ยไปแตะที่ฟันหลังนะไม่ใช่ฟันบน ตรงนี้ บางทีอาจจะนะบางทีเราอาจจะไปเรียนหนังสือบางเล่มก็เขียนก็เอาลิ้นไปไว้ที่ข้างบนนั่นถือว่าไม่ถูกนะลิ้นอยู่ข้างใต้ นะพอเขาบอกว่าซอฟีรุฮะ มุสตากินมินฮู มินฮู นะไม่ใช่ อุลยัสมินฮูวะมินอุนยัสซานายัสซุฟลา ในมัตันอิบนุลญะซารีบอกว่าเอาปลายลิ้นเนี่ยไปแตะที่ อุนยัสซานายัสซุฟลาหมายถึงฟันหลังซุฟลานี่ฟันหลังแต่ว่าด้านในของมัน หรือเขาบอกว่าซัฟฮะซัฟฮะก็คือด้านในฉะนั้นลิ้นต้องไปแตะที่ฟันหลังด้านในเป็น ตัวซีนอัส อัส ถึง ลักษณะของตัวซีน ผ่อนลมแสดงต้องผ่อนลมออกมานะคำว่าผ่อนลมเนี่ยก็คือมีลมออกมา เราเอาไปแตะเนี่ยจะมีลมเนี่ยมีลมออกมา ถึง ลมออกมาเสร็จต้องมีอีกลักษณะหนึ่งเรียกว่า หมายถึง ผมแปลว่าลมไหลนะ แต่หนังสือบางเล่มก็แปลว่าเสียงรวม <laughs> แปลว่าเสียงรวมแต่ว่าผมไปแลแล้วในภาษาอาหรับเขาบอกว่าคำว่าเรียกว่านี่หมายถึงไอ้จาริยานุซาตีแปลว่าการไหลของเสียง คำว่าไหลของเสียงคือต้องให้มีเวลาอีกหนึ่งบิส ให้มีเวลาอีกหนึ่งแต่ถ้าเราว่าบิสมิลลาบิสมิลลาอันนี้ไม่ถึงนะไม่ถึงเวลาบิสมิลลา แสดงไม่ไหลต้องปล่อยอีกหนึ่ง บิสมิลบิส ให้ไหลว่าอีกหนึ่ง ฉะนั้นในตัวซีน มีฮัมซุนมีผ่อนลม มีเรียกวนมีเสียงไหล แล้วก็มีอิสติฟานไม่ต้องยกโคนลินอิงฟิตะห์ไม่ต้องยกข้างลิน นะแล้วก็มีอิสมาดอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคือให้ครบซิฟาตนี้ก็ถือว่าถูกต้อง นะ <laughs> นะถ้าว่าเราไม่ครบสมมติว่ามันขาดไปตัวนึงถ้าเราไปอ่าน กับเชคอาหรับเนี่ยเขาบอกอย่างขาดอยู่ตัวนึงขาดอะไรอ่ะบางทีขาดเสียงไหล ขาดอะไรขาดเรียกว่าเช่นเราอ่านบิสมิลลาห์คุณยังขาดเรียกว่า ก็คือต้องให้บิสแสดงว่าต้องให้มี อะไรให้มีเวลาให้มันอีกหนึ่ง อาจจะเป็นสักฮารอกาตหนึ่ง บิสมิลลาห์โดยประมาณนั้นเนาะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม แต่เราใช้ทำนองกับว่าไปเลยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมแล้วค่อยว่ากันไอ้นั้น หมายถึงว่า เราใส่เสื้อแต่งตัวให้มันสวยแล้ว <laughs> ไอ้นั้นแต่อันนี้เราอ่าน โดยเอาซิฟัตมัครดและก็ซิฟัตก่อนนะครับ บิสให้เสียงละเอียดนึงมิลลาลาเนี่ยเนาะ ลับซุนจาลาละแต่ว่าอันนี้เขาเรียกว่ามุรอกกอ ให้เสียงมันถ้าว่าลอหนูให้มุฟักขมาให้นา แต่วันนี้สระอาบิสมิลลา ถึงฮาฮิรตัวรอตัวรอนี้อีกนึงเนาะแรงอีกนึงตัวรอ ตัวรอนี้ รอนี้ต้องให้เสียงหน้า เราจำให้ดีนะลักษณะของตัวรอนี้ เป็นอักษรหนึ่ง ที่มีลักษณะเกินเผื่อนไป มันมีแหละคำอื่นที่เกินเผื่อนมันก็เกินเผื่อนเหมือนกันตัวรอนี้ลักษณะหนึ่งคืออินฮิรอฟอินฮิรอฟหมายถึงว่า ต้องให้เสียงนั้นออกทางกลางลิ้นออกทางปลายลิ้นเป็นอาร์ อาร์อาร์และถึงกับ ให้มีเสียงตักรีรตักรีรนี่หมายถึงว่าให้มีการกระดิกลิ้นถ้าไม่ดิกไม่เป็นตัวรอ <laughs> นี่เราแรกประจำเนาะถ้าไม่ดิกมันไม่เป็นตัวรอต้องให้มีการกระดิกหนึ่งที่ถ้าดิกหมากเป็นรอไล่ตัว ให้ดิกหนึ่งที่พอให้ดิกหนึ่งที่พอ บิสมิลลาฮิร ฮิร รอรอที่เดียวถ้าว่ารอไล่ที่กลายเป็นไล่ตัว แต่ถ้าว่าเราอ่านบิสมิลลาฮิรรอไม่ดิก ฮิรรอไม่ดิกไม่เป็นรอ ต้องให้ดิก อัลรอฮ์มาไม่ดิกที่ว่าไม่ใช่รอนั่นที่ว่าไม่ใช่รอในภาษาอาหรับนะรอในภาษาอื่นเราไม่รู้แต่ไม่ใช่รอภาษาอาหรับฉะนั้นหลักการต้องมีดิกลินต้องมีติกรอดอัล ฮิรฮิร นะ เอาสักทีเลย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม รอห์ไปตัวห้าเรา รอห์ตัวห้าก็ให้เสียงไหลเหมือนกันและพอลมอันนี้พอลมกับเสียงไหลฮัมซุนและก็ได้คนแสดงว่ารอห์ ต้องให้มีเวลาอีกหนึ่งเหมือนกันอันนี้เราเล่นข้องที่ถูกต้องนะ แต่ถ้าเราอ่านแบบบางทีแบบเพลินๆบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอันนี้แบบ เร็วๆแต่ถ้าว่าติเก็บรายละเอียด ต้องผ่อนลมและเสียงไหลลมนั้นผ่อนแล้ว นี่มีแล้ว หมายถึงว่าเอามือไปแตะหมายถึงว่า ออกมาแล้วอุ่นๆแล้วแต่ว่าต้องให้ไหลแล้วเสียงไหลจารจานุเซาตี บิสมิลลาฮิรเราะห์ อีกหนึ่งให้ไหลไปนะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอันนี้ให้ครบทั้งมัครดและซิฟาต นะครับ ถึงตัวรอให้หน้าเนาะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมถึงฮารอกาตเราจะไม่ได้ฮารอกาตไม่ถึงสระอันสระหนึ่งอาลิฟหรือว่าสองฮารอกาตเนี่ยต้องให้ถึงคำว่าหนึ่งสองฮารอกาต รอ บิสมิลลาฮิรเราะห์มา ต้องให้ถึง นะเกินก็ไม่ได้มาผ่อน สองฮารอกาตคือเขาดอเบตไม่รู้ว่าเขากำหนดไว้เลยว่าต้องให้ได้ซองถ้ายาวว่านั้นไม่ได้เราเล่นอีกนึงยาวแล้ว บิสมิลลาฮิรเราะห์มาผ่อนนะถือว่าผ่อนนะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมโดยประมาณนั้น นะ อัลฮัมมาเลยแล้วอัลตัวลาม ตัวลามมี อิลฮิรอฟเหมือนกันอิลฮิรอฟคือให้เสียงเลยเท ระว่างลิ้น ตรงนี้เนาะ เพราะว่า มันมี นะมันมีเขาบอกว่า คำว่าอินฮิรอฟเนี่ยบางถันนะนักวิชาการบางถันเขาบอกว่า ตาแข้งลิ้นแต่จริงๆนะผมไปแล่ใน หนังสือ ถึงเป็นโกนมุตามัดเลยเนี่ยเขาบอกไม่ใช่ตาแข้งลิ้น แต่ว่า ไม่ลุเซาตีแปลว่าเสียงเอียงไม่ใช่ลิ้นเอียง แต่มีบางโกนที่ดออิฟเนี่ยบอกว่าทำลิ้นเอียง บางทีเราไปเอาโกนดออิฟมา โกนที่มุตามัดนะที่เป็นรับรองของนักวิชาการคือคำว่าอินฮิรอบของลามมันไม่ถึงไม่ลุเซาตีไม่ถึง เสียงนั้น ไหลผ่านไปทางช่องของดินผมยกตัวอย่างแบบนี้เนาะ เมื่อนี้นี่เพดานนี่ลิ้นเนี่ย ลิ้น ถึง เดี๋ยวตั้งไมค์ก่อนเนาะพอเสียงมันออก ที่ทำแบบนี้นะสมมติว่า นี่ อันนี้คือลิ้น อันนี้คือลิ้นถึงนี่เพดาน ถึงตัวล่ามเนี่ย เสียงมันจะไหลระหว่างนี้ อัล อัล ไหลระหว่างนี้ ไม่ใช่ทำให้ลิ้นแข้ง อัล นั่นคือตัวล่ามออกเป็นอัล ถ้าเราแชร์ไว้เป็นอัล แสดงว่าเสียงมันไหลอยู่ในนี้แหละนั่นคืออินฮิรอบของลาม แต่ว่าถ้าอินฮิรอบของรอ ก็คือลมมันจะไหลออกผ่านทางปลายลิ้นอาร์อาร์อาร์จะไหลทางนั้น สองตัวนี้จะมีอินฮิรอบลามมีอินฮิรอบรอก็มีอินฮิรอบแต่ไม่เหมือนกันคำอินฮิรอบหมายถึงว่า ไม่ลุดเซาตีเสียงนั้นไหลผ่านทางช่องลิ้นของลามแต่ถ้ารอนั้นไหลผ่านทางปลายลิ้น เนาะ คืนนี้เล็กๆเราใช้ไอ้นักๆสักนิดเนาะก็คือมาคืนหลังๆไม่ค่อยฝึกแล้วนะครับ แต่ว่า ฟาติฮะห์น่าจะไม่หมดนั่นแหละเนาะเอาถอนพอวันนั้นพออินชาอัลลอฮ์ขอให้ วันศุกร์หน้าเราค่อยมาต่อให้หมด น่าว่าได้สักเนาะ เอาเพียงแค่อัลฮัมดุลิลละห์พอคืนนี้ <laughs> ซึ่งเราค่อยมาต่ออินชาอัลลอฮ์แต่หลังจากนี้เราก็ไม่ต้องอธิบายได้มากคืออ่านนะศุกร์หน้าอินชาอัลลอฮ์เราอาจจะมาอ่านให้หมด ก็ ใส่ไปน้อยๆซึ่งก็เราคอยมาใส่ในสุเราะห์อื่นแล้วนะ ในสุเราะห์อื่นแล้ว อัลฮัมอัลอัลนะอัลแต่เราไม่แฉนะจริงๆเลยเราอัลพอแล้วนะแต่นี่ถ้าสมมติว่าเราอ่านแฉนั้นตัวลามจะเป็นอัล อุดมุกแล้วเสียงยังออกได้เลยแต่ถ้าสมมติเราอุดมุกเลยเสียงไม่ออกแสดงว่าลามของทันเป็นตัวนูนใช่แล้ว อัน อัน เป็นนูน เพราะว่าปลายลิ้นของตัวลามกับตัวนูนนั้นอยู่แขกัน อยู่แขกันเลยเลื่อนไปข้างหน้าเป็นตัวนูนเลื่อนมาหลังเป็นตัวลาม อันอัล จะกลายกันฉะนั้น อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลรอรอหน้าเลยเราเนี่ยตัวรอนั่นนะอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาบิลอาบิลบิลตัวลามเลยเราบิล ตัวลามตัวรักษาซิฟาตของมันเราเนาะ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน บิลอาลามีน <laughs> นี่นักกอรีหน่วยหนังอยู่ตั้งปีนะ ก็เอาเนาะเรามัดไว้แค่นี้ก่อนเอาเทียมนี้อินชาอัลลอฮ์นึงเราคอยมา เก็บรายละเอียดทีนี้นะให้เรานึกว่าอ่านฟาติฮะห์โดย คำนึงถึงกฎของมันต่างๆถ้าเราได้เราก็ สามารถที่จะไปฟังคนอื่นได้นะฟังว่าคนนี้ถูกไม่ถูกแต่ถ้าเราไม่มีมาตรฐานตรงนี้ เราก็อาจจะฟังคนนั้นก็ได้คนนี้ก็ได้ <laughs> นะ
เดี๋ยวช่วยฝากพี่น้องอยู่ในไลฟ์ ให้มาร่วมเรียนด้วยอาทิตย์หน้า
นะครับก็วันศุกร์หน้านะก็โดยเวลาประมาณนี้นะประมาณหลังอิชาเสร็จนะครับหลังอิชาเสร็จเราจะใช้เวลาประมาณสัก10-15 นาทีนะครับ คืนนี้ก็ ถ้าพี่น้องอยากจะ เอาไปทวนก็เอาไปทวนได้เนาะอย่างที่ผมบอกไปแล้วซิฟาตมัครดซิฟาตต่างๆเอาไป2-3 ตัวก่อนนะครับแต่ว่าเราต้องอาศัย ฟังนานๆสักนิดนะก็ขอให้อัลลอฮ์ ฮิดายาตเนาะให้ตั้งผมและก็พี่น้องและก็ ได้ อะไรเขาเรียกได้อยู่กับอัลกุรอานตลอดไปนะเพราะไม่มีสิ่งใดที่จะประเสริฐไปกว่าอัลกุรอานนะท่านนบีบอกว่าคอยรุกุมมันตะอัลลามันกุรอานวะอัลลามะฮูคนที่ดีเลิศประเสริฐสุดในหมู่พวกท่านคือคนที่ เรียนอัลกุรอานและก็สอนอัลกุรอานถึงมัจญลิสเราตรงนี้ได้สองอย่าง สอนไปด้วยเรียนไปด้วย ได้สองอย่างอินชาอัลลอฮ์นะครับ
เดี๋ยวจะแนะนำคือตัจวีดในอายัตลาซิมใช่ไหมฮะ
หลังจากนี้อินชาอัลลอฮ์จะเป็นตัจวีดในซูเราะห์ลาซิมเพื่อว่าพี่น้องจะเอาไปอ่านเนาะเอาไปอ่านฟังๆเราก็ อ่านไปด้วยแต่งไปด้วยแบบนั้นแหละนะมันจะได้ดีกว่าการเรานั่งเรียนตัจวีดเฉยๆตัจวีดเฉยๆบางทีเบื่อนี่เราได้ใช้ไปด้วยตั้งลิ้นตรงไหน มีเสียงออกตั้งตรงไหนผ่อนลมไม่ผ่อนลมนะครับเราค่อยมาว่ากัน เนาะสุดท้ายนี้ก็ขอให้เราทุกคนได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์